เออ อะไรวะเนี่ย
ปูไอ้นี่ไง
ปูไข่ดองเหรอ
ปูม้าไข่ดองอะปูอะไรวะ ปูดองกันน่ะ
ไหนดูกระดองให้ดูกระดอง เฮ้ยนี่นะ อย่าบอกนะสั่งไอ้ผัดนี่มาแดก
นี่ไง เออ
กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาเนี่ยนะ
เออทำไมวะ
อร่อยเหรอ
ไม่รู้ให้กินดีกว่ามา
ทำไมอ่ะ
ก็มึงชอบแดกไหมเหรอแซ่บๆอ่ะ
กูไม่เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่แต่กูไม่ได้สั่งไอ้นี่นะ
เออสั่งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวบังกล้องไอ้สัตว์ก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายไปเลย
เออ
นี่ร้านอะไรนะ
ต้องตาปูดองเว้ย
ต้องตาปูดองอยู่ตรง
เลื่อนเลย
ทาวน์อินทาวน์
เออ
แต่อันเนี้ยไอ้เหี้ยมาร์คสั่งมาหาพ่อมึงเหรอดูสีก็รู้แล้วเนี่ย มันทอดน้ำปลาตรงไหนนี่มันผัดผักอ่ะกะหล่ำปลีผัดผักอ่ะ เฮ้ย มาเหี้ย
อ่ะ มา
นี่เหรอ
ดูก่อน
ไข่เนี่ยปู ก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะเนี่ยจานเท่าไหร่วะ จานเท่าไหร่
ร้อย80มั้ง80
80 บาทเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนกูดูว่าชัวร์นะ
หน้าแรกเลย
120 180มั่วใช่
120
อันแรกเลยเนี่ย ปูดองเนี่ยปูไข่เนี่ยมันไม่ได้มีบ่อย
มีกี่ชิ้นเนี่ย
ก็ตัวหนึ่งอ่ะ
ถึงเหรอไม่ถึงมั้ง
ตัวหนึ่งนี่ไงตัวหนึ่งนี่ ส่วนมันอ่ะตัวหนึ่ง
เอาเหรอ
ไม่มีขาไม่มีกล้าม
อืม
อ่ะ ปูไข่เนี่ยเขาต้องไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ไปดองกับน้ำปลา
อืม
แล้วก็มาราดด้วยซีฟู้ดเสียดายไม่มีวาซาบิอีกแล้ว นี่อะไรจ๊ะ ต้มโคลงปลากรอบ แดกไอ้นี่ยังไม่ทันเสร็จเลยมา จัด ปูไข่ดอง ผมไม่ค่อยชอบ ไม่รู้ทำไม คือ มันไม่ ลองนี้ดีกว่า ต้มโคลงประกอบโอ้วันนี้มึงสั่งอาหารแบบ เขาเรียกอะไร
ข้าวต้มไงเฮีย มาแล้ว
ไอ้เข้าท่า นี่อะไรจ๊ะ
อันนี้ ปลาผัดแห้ง
อ๋อปลาผัดแห้ง นี่อร่อย
อืม
อร่อย อันนี้ปลาไก่ปลาไก่
<laughs> ปลาผัดแห้ง
มาดูสิว่าปลาผัดแห้ง ลองดู ปึ๊บ ใช้ได้ มันเป็นเมนูที่ ผัดใส่ไข่ใส่เห็ด อันเนี้ย กระเพาะปลาจริงป่ะไม่รู้ผมดูไม่ออกแม่งมั่วไปหมดอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีของเทียมด้วย
ไส้หมู
บางทีมันก็เป็นไส้หมูเป็นอะไร เขาพอกันได้เนี่ยเดี๋ยวยกให้มึงกูไม่แดกแล้ว
อืม อาหารชูโรงเขาอืม
อันนี้อร่อย ช่างแม่งเถอะจะจูลงมามา
อืม
นี่อ่ะมึงแดกมึงแดก อ่ะ
อ่ะ มา
ก็พอแดกได้แหละแต่ว่ากูไม่ชอบอ่ะ
อืม อืม <chuckles> มันเป็นมะนาวนี่มะนาวกด
เออ
ขวดอะเริ่ม
มันรสมันยังไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่อะ
ทะแม่งทะแม่งอะนะ
เออ มันเป็นมะนาวขวดกดมะนาวอ่ะ
คงอาศัยแบบว่า ทำขายเยอะไง
อืม
ก็เลยแบบมักง่ายซะเลย กลัวคนแบบร้านกูปิดแล้วกูดังแล้ว กูไม่สนคนเยอะแล้ว
มาครับ
นะไอ้นี่ ดูดิอะไร
คั่วตับ
หมูคั่วตับผัดกะเพรา
กะเพรา อืม
ลองดูกูลองก่อนเลย หมูคั่วตับเนี่ยคือหมูที่อยู่ตามหมูที่อยู่ที่คั่วมันน่ะมีไม่เยอะ
เนื้อ เนื้อหมู มึงบอกหมูที่อยู่ที่คั่ว
เออเนื้อหมู
<laughs>
มันอยู่แถวตับ
อืม
มึงถ่ายกูก่อน มึง ไม่ต้องคัดเลย
อืม
ผมบอกให้นะ เนี่ย หมูคั่วตับผัดกะเพราของร้านเนี่ย มัน <laughs> จานเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ100มั้ง
100 บาทเนี่ย สู้แม่น้องเตยนี่แม่งแบบ คนละเกรดอ่ะ คนละเกรดจริง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ เวลาที่มากินร้านอาหารแบบเนี้ย ไอ้พวกอาหารง่ายๆอาหารจานเดียวเนี้ย ตกรอบ พ่อครัวเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือไงก็ไม่รู้นะหรือว่าคนสั่งน้อยก็ไม่รู้นะ ผมไปหลายร้านแล้วที่มีความรู้สึกว่าถ้าอาหารเป็นร้านอย่างนี้นะ พวกต้มพวกอะไรพวกนี้ผัดเผิดอะไรเนี่ย อันเนี้ยมีฝีมือแต่ว่าพอเวลาไอ้พวกง่ายๆเบสิกเนี่ย มันไม่อร่อยอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมัน ทำอะไร ฮะ ทำอะไร แต่เนี่ยมัน ที่ผมกินผมไม่มีอะไรกินแล้วนะ ผมไม่อยากอ่ะ
ไข่เจียวไหม
มันจะได้เรื่อง นี่ดีกว่า
พูดง่ายแม่งเหมือนตายตอนตายมาตายมาตื้นใช่ไหมตายน้ำตื้นตายมาตื้น
ปลาน้ำตื้นเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้หลายร้านนะไม่รู้เพราะอะไรอาหารง่ายๆเนี่ย ก็เหมือนกับที่ลุงใหญ่เคยบอกอ่ะ ไอสัตว์มาร้านอาหารป่าสั่งไข่เจียว เขา <laughs> ก็คงจะแบบว่าเขาขายร้านอาหารข้าวต้มแต่เสือกมาสั่งอะไรผัดกะเพรา
อืม
นี่อร่อย อ่ะมากินฮะ ผัดยัง มันไม่ได้รสอ่ะ อันนี้อร่อยไหม
หอมหอม ได้หอม
นะ
ส่วนกระเพาะปลา อืม ก็พอได้แม่ครับ
พอได้พอได้พวกปลาโอเค แต่นี่ลองนี่ดิอ่ะลอง
อืม น้ำใส่จงเจงเลยอ่ะ
<laughs>
อืม
เฮ้ย
ไม่ใช่
เออ
ผัดน้ำปลามันต้องแบบ น้ำข้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยว่านะ
ต้องเหนียวกว่านี้
อืม
มันต้อง มีอะไรดีกว่านี้ ไปดีกว่าไม่ประทับใจ
อืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก